กว่านะ
五条，
สองร้อยหกสิบ เออห้าพันแปดไหลบิ๊ก เออเก้าพันสามแล้ววายมาอย่างนี้ก็คูณสิบ
五条，
โอ้โหหมื่นเจ็ด เอออุ้ยหมื่นสี่อุ้ยแล้ววายมาอย่างนี้เต็มกราฟไหมล่ะโอ้ไม่เต็มกราฟแต่สองพันก็ได้ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมเส้นทางแห่งมาจอ สองนะ นะครับผมไปลองกันสักหน่อยแล้วก็ ภาคสองแล้วเราลองภาคแรกมาแล้วเราลองภาคสองสักหน่อย
可以看到你的牌了哦。
นะครับผมอ่าตารางกระจายก็จะเป็นประมาณนี้เลย
点吧，我的花都谢了。
นะฮะ เรามาลองภาคสองกันนิดนึงนะครับผมเป็นที่สิบทุนหนึ่งร้อยนะครับผมไปดีครับ เป็นไง เป็นไง และเข้า scatter เลยเป็นไงเร็วจัด
二条，
เร็วจัด เร็วจัดจัด ไปดีครับผม ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่เอาจริงเอาจังไม่เลยเหรอเออ
五条，
เออสามสิบสอง เราห้าสิบโอเค ไม่โผล่โอ้โหรอบสุดท้ายละรอบสุดท้ายแล้วนะ
筒，
โอ้โห มาแค่นี้เหรอวะ
筒，
หืมเบาอะ เออค่อยมาหนักหน่อย ถือว่าโอเคถือว่าโอเค scatter รอบแรกถือว่าโอเคถือว่าโอเคให้หยุดหยุดกันไปให้อยู่แล้ว
二条，
ได้มาสิบแล้ววายโผล่ หกร้อยโอเคสวยแล้ววายมา โอเค ร้อยห้า
五条，
ไหลพี่กี่คูณห้าแล้วไหลไหลพี่เราวายมาสองตัวอย่างนี้โอเคห้าสิบ เออ หน้าหน้าสี่เหลี่ยมมาหน้าสี่เหลี่ยมมาอืมไม่มาแถวนี้วะแม่งเอ้ยพลาดเลย พลาดเลยพลาดเลยจริงพลาดเลย เอาดีเข้าอีกแล้วเหรอโอ้เลย มาเลยมามาเลยดิแค่นั้นน่ะ ไปเดี๋ยวครับผมผมว่า scatter แม่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเราดูกันนะว่าจะออกไหมแบบรวดๆเดียวเลยปั๊บปั๊บ
中原一点红，
สองร้อยเราว่ายมาอย่างนี้โบ๊ะสี่ร้อยโอเค ไปครับผมโบ๊ะ โบ๊ะหก สามสอง
五条，
จะสองอยู่แล้ว
筒，中原一点红，
十倍โอ้โห
东园一点红，
ไม่ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยว่ะ scatter ผมว่านะ
五条，
scatter แม่งไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ เออหกร้อยเก้าสิบ ไม่ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะ โอ้โหพันแปดเองไม่ค่อยเฟี้ยวจริงจริงจริงผมว่าไม่ค่อยเฟี้ยวโอ้ยห้าร้อยเลยเหรอเกินไป สองร้อยพอก่อนสองร้อยพอก่อนนะครับผมไปเลยครับ อ่ะเข้า scatter อีกแล้วมั้งนะเผลอ
八万。
เออหกร้อยนะแตกนอกรู้สึกว่าโอเคกว่าเลยเออ
东园一点红，
แต่แตกนอกรู้สึกว่าโอเคกว่านะผมว่า เออ แล้วแม่งเข้า scatter ยังบ่อยด้วยไงประเด็น แตกไม่ค่อยจะดีแต่เข้าบ่อยเหลือเกินนะ เอาแบบเบาๆให้เห็นหน่อยดิ มาแบบเบาๆหน่อย ดูดิดูดิฮึบฮึบฮึบ
二条，
เออเต็มกราฟ แลคูณสี่ แลคูณหก เนี่ยมาแค่นั้นมันไม่ไหลเหมือนข้างนอกข้างนอกมันไหลกว่านะ
五条，
สองร้อยหกสิบ
哈哈，全中！
เออห้าพันแปดไหลอีก เออเก้าพันสามแล้ววายมาอย่างงี้ก็คูณสิบ
二条，五条，
โอ้โหหมื่นเจ็ด เอออุ้ยหมื่นสี่อุ้ยแล้ววายมาอย่างนี้เต็มกราฟไหมล่ะโอ้ไม่เต็มกราฟแต่สองพันก็ได้อยู่อ่ะเออสี่พันแปดอุ้ยไหลจัด ไหลจัดงี้
东园一点红，
ไหลจัดอย่างนี้พอเลยบอกเลยมีพอสี่พันโอเคแปดพันโอ้โหหกพันแปดเอ้ยเออหกพันฮะไม่ทันละหนึ่งพันแล้วนะ
东园一点红，
เอาดี
五条，
นายจะไหลอย่างนี้ได้เหรอ
八万。
เฮ้ย โอ้โหเจ็ดหมื่น เพิ่งบ่นอยู่ว่าไม่ค่อยออก แม่งออกให้เลย เหมือนแบบว่าประชดอะ
二条，东园一点红，
เออ เออ หมื่นสาม
东园一点红。
โอ้โห โอ้โหหมื่นสี่เอ้ยหนึ่งหมื่นสี่ รอบสุดท้ายครับผม ถึงแสนไหมล่ะ ไม่ถึงโอเค ก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม ของดีจริง